กรมการทหารช่าง ได้ถือกำเนิดมาเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปีแล้ว ประกอบด้วยค่ายทหารสองค่ายได้แก่ ค่ายภาณุรังสี และค่ายบุรฉัตร ซึ่งค่ายบุรฉัตรนั้นเดิมเราเรียกกันว่า ค่ายภาณุรังสีส่วนที่สอง แต่ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับพระราชทานชื่อใหม่ว่า ค่ายบุรฉัตร มาจากบุรฉัตรชัยยากร ซึ่งเป็นพระนามของ พลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน พระบิดาของเหล่าทหารช่าง ค่ายบุรฉัตรมีที่ตั้งห่างจากค่ายภาณุรังสี ไปทางทิศตะวันตกระยะทาง สิบ กิโลเมตร อยู่บนถนนสายจังหวัดราชบุรีไปอำเภอจอมบึง กิจกรรมการท่องเที่ยวของกรมการทหารช่างมีอยู่ทั้งสองค่าย ในรูปแบบต่างๆกัน กรมการทหารช่างได้จัดตั้งสำนักงานท่องเที่ยวกรมการทหารช่างขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามแผนแม่บทการท่องเที่ยวภายในหน่วยทหาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และให้เป็นไปตามคำสั่งและนโยบายของกองทัพบก เรื่อง การดำเนินงานการท่องเที่ยวกองทัพบก ทั้งนี้ หน่วยได้มีการปรับปรุงแก้ไขให้ทันต่อสถานการณ์ และความเจริญเติบโตของสถานที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกิดขึ้นใหม่ มาตามลำดับ โดยเฉพาะในห้วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา กรมการทหารช่าง ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกมาหลายครั้ง ส่งผลให้หน่วยได้รับอาคารสถานที่และสนามกีฬาที่ใช้ในการแข่งขันได้เกือบทุกชนิดกีฬา ในปัจจุบัน สำนักงานท่องเที่ยวกรมการทหารช่าง มีโครงสร้างการจัดที่ประกอบไปด้วย สำนักผู้อำนวยการ ฝ่ายแผนและปฏิบัติงาน และฝ่ายสนับสนุน โดยมีที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่ค่ายบุรฉัตร ทั้งนี้ สำนักงานการท่องเที่ยวกรมการทหารช่าง ได้ดำเนินงานภายใต้คณะกรรมการบริหารการท่องเที่ยวกรมการทหารช่าง ซึ่งมีเจ้ากรมการทหารช่าง เป็นประธานคณะกรรมการบริหาร ในการจัดตั้งครั้งแรก ได้ใช้งบประมาณของหน่วย ในการดำเนินการในขั้นต้น และได้รับการสนับสนุนงบประมาณค่าใช้จ่ายสำรอง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ปีพุทธศักราช สองพันห้า สี่สิบห้า จากรัฐบาลบางส่วน ซึ่งหน่วยได้นำงบประมาณไปดำเนินการปรับปรุงอาคารสำนักงาน ก่อสร้างอาคารชมค้างคาว จัดซื้อครุภัณฑ์ประจำอาคาร และจัดซื้ออุปกรณ์สำหรับบริการนักท่องเที่ยว อันได้แก่ จักรยานภูเขา เต็นท์นอน เรือถีบ และเรือพายขนาดต่างๆ กิจกรรมของสำนักงานท่องเที่ยวกรมการทหารช่าง ประกอบไปด้วย กิจกรรมหลักสามประเภท อันได้แก่ กิจกรรมสนับสนุนงานกิจการพลเรือนของหน่วย กิจกรรมสนับสนุนสวัสดิการของหน่วย และกิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมสนับสนุนงานกิจการพลเรือนของหน่วย จะมีกิจกรรมหลักคือ การฝึกอบรมเยาวชนณค่ายบุรฉัตร ในห้วงระยะที่ผ่านมา จะมีนักเรียน นักศึกษา พนักงานบริษัท ข้าราชการ หมุนเวียนกันเข้ามารับการฝึกอบรม โดยเขาเล็งเห็นว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ครบครัน ภายในค่ายฝึกของเรา สำหรับกิจกรรมสนับสนุนสวัสดิการของหน่วยนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทสนามกีฬา และอาคารที่พัก ด้วยการที่กรมการทหารช่าง ได้มีโอกาสจัดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกมาหลายครั้ง ทำให้สนามกีฬาที่ใช้ในการแข่งขัน มีความสมบูรณ์และมีมากขึ้น เพื่อรองรับกีฬาแต่ละชนิด นอกจากนั้นยังได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารที่พักรับรองผู้บังคับบัญชา และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มาร่วมอำนวยการแข่งขันกีฬาในแต่ละครั้ง จนอาคารที่พักทยอยเพิ่มมากขึ้น ตามแต่งบประมาณจะมีให้ เมื่อจบการแข่งขันกีฬาแล้ว สิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่มาเยี่ยมชม หรือมาราชการในพื้นที่ ถือได้ว่าได้สร้างสวัสดิการให้กับกำลังพลอย่างแท้จริงสนามกอล์ฟภานุรังสี เป็นสนามกอล์ฟขนาด สิบแปด หลุม ตั้งอยู่ภายในค่ายบุรฉัตร อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ราคาประหยัด อยู่ใต้บรรยากาศแห่งขุนเขาที่งดงาม มีถ้ำค้างคาวอยู่บริเวณสนาม ค้างคาวจะบินออกหากินยามค่ำคืน นับล้านล้านตัว ซึ่งนับว่าเป็นภาพที่สวยงามแก่ผู้พบเห็น หากผู้ใดสนใจกีฬายิงปืน ในค่ายบุรฉัตรก็มีสนามยิงปืนมาตรฐานที่ใช้ในการแข่งขันยิงปืนชนิดต่างๆ และการยิงเป้าบิน ซึ่งเคยใช้จัดการแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบก กีฬาแห่งชาติ และกีฬามหาวิทยาลัยมาแล้ว สระว่ายน้ำมีจำนวนสองสระ ขนาด ยี่สิบห้า เมตร และ ห้าสิบ เมตร นอกจากจะใช้ฝึกและใช้ในการแข่งขันว่ายน้ำแล้ว ยังใช้เป็นที่ฝึกดำน้ำของชมรมกีฬาทางน้ำอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสนามกีฬาอื่นๆอีกเช่น สนามเปตอง สนามเทนนิส สนามไดรฟ์กอล์ฟ ตลอดจนมีโรงยิมเนเซียมจำนวนสามหลัง เพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาชนิดต่างๆ และให้บริการกำลังพลหรือบุคคลภายนอกที่มาขอใช้ ทั้งนี้ในแต่ละประเภทกีฬาหรือแต่ละสนาม ก็จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการบริหารขึ้นมาโดยเฉพาะ เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ส่วนในเรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยว หรือแหล่งท่องเที่ยวของกรมการทหารช่างนั้น มีไม่มากนักที่อยู่ภายในค่ายทั้งสองค่าย แต่ก็ถือได้ว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นของเก่าแก่ที่น่าชม น่าศึกษา มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ไทยมากพอสมควร ดังเช่น ถ้ำค้างคาวบริเวณค่ายบุรฉัตร เป็นถ้ำที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เคยเสด็จประพาสมาแล้ว และได้ทรงลงพระปรมาภิไธยย่อ และปีที่เสด็จไว้ด้วย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรี ซึ่งมีที่ตั้งอยู่บริเวณค่ายภาณุรังสี ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวราชบุรี และชาวทหารช่าง ถึงช่วงเดือนเมษายนของทุกปี กรมการทหารช่างจะจัดให้มีงานสมโภชที่ยิ่งใหญ่ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสเข้ามาสักการะ และชมการละเล่นต่างๆ ประตูเมืองเก่า ซึ่งก็มีที่ตั้งอยู่ภายในค่ายภาณุรังสี เช่นเดียวกันรวมทั้งกำแพงเมืองโบราณ ล้วนแล้วแต่เป็นของล้ำค่า และมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นพิพิธภัณฑ์ทหารช่าง ได้รวบรวมเอาประวัติศาสตร์ของเหล่าทหารช่าง มาให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษา และให้ผู้ที่สนใจได้เข้าชม ภายในจะประกอบไปด้วยเครื่องมือหนักในอดีต ที่ใช้สำหรับงานก่อสร้าง และผลงานต่างๆที่หน่วยได้ไปปฏิบัติงาน ทั้งในประเทศและต่างประเทศนอกจากนั้น หากอยากได้รับบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมชาติ ภูเขา ลำธาร และสถานีทดสอบกำลังใจ ก็ต้องไปที่ค่ายบุรฉัตร ซึ่งจะมีอุปกรณ์ให้เล่นหลากหลายชนิด เช่น จักรยานเสือภูเขา เรือชนิดต่างๆ หรือจะปีนหน้าผาจำลอง เลื่อนช่วยชีวิต ก็มีให้เลือกเล่นได้ตามอัธยาศัย หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำกิจกรรมแล้ว ยังมีร้านอาหารอร่อยๆ ให้รับประทานภายใต้บรรยากาศดีๆ ยามเย็น นอกจากจะชมแหล่งท่องเที่ยวภายในค่ายทหารแล้ว ในพื้นที่ใกล้เคียงก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกมากมาย มาครั้งเดียวได้ท่องเที่ยวมากกว่าที่คิด และยังไม่ไกลจากกรุงเทพจนเกินไป กรมการทหารช่าง พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ของดีๆที่เรามีให้รู้จักกัน เป็นที่แพร่หลาย อีกทั้งพยายามที่จะนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ให้กับประชาชนผู้สนใจได้รับทราบ ตลอดจนจัดให้มีการท่องเที่ยวเป็นแพ็กเกจ โดยอาศัยทรัพยากรที่เรามีอยู่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดแข็งตามที่ทราบแล้ว และพยายามอำนวยความสะดวก แก่ผู้มาใช้บริการในการผ่านเข้าออกค่าย มิให้มีขั้นตอนยุ่งยาก ทั้งนี้ก็เพื่อให้สมดังคำพูดที่ว่า เขตทหารยินดีต้อนรับ เราอยู่ไหน ประชาอุ่นใจทั่วกัน